อืม อืม อ่ะค่อยๆ
ถอดไม่ได้
อุ้ยลูก
ผมกำลังอยู่เพื่อนไม่ขึ้นเด้เนี่ย โอ้หัวบริจอด
อันนี้คือผ่าสีเขาเลยนะคะ
สี่ตะกอ
คือสีตะกอที่ซื้อไปน่ะ ที่เลือกไว้นั่นแหละ ก็คือแบบนี้เลย
ถ้าสองตะกอมันจะมี
But you see, they check, they check every time,
ว่าด้วยนั่ง เจ้าเราเอา
they check the meter.
อืม
Every time that they do, they check that it's correct for the correct position.
มายายให้แม่ไปอธิบายพ่อเออ
But one line.
เห็นไหมเส้นเดียว
You see one line.
Unbelievable.
แต่เส้นเดียวเนาะค่ะอันนี้นะ
นี่เด้ แม่นเส้นเดียวมันอยู่ในหลอดแล้ว
อืม
เออ
นี่จะเก็บไล่เห็นบอกมันจะดึงไล่ให้เข้ากัน เห็นไหมดึงสีขาว
ผ้าก็เป็นผ้าสีตะกอที่ที่เหยียบเขาก็
Unbelievable.
สี่อัน
You can take a video.
อืม
เนี่ยค่ะ เห็นไหมที่เหยียบ
เหยียบกระซีเห็นบ่
สี่
แค่ขอถ่าย
นะ
ดูไม้
วิดีโอ
Is allowed?
ค่ะ ถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายได้
ถ่ายเลยค่ะ
You can see under
ถ่าย
I just want to see on top. This is unbelievable.
อ่า เห็นบ่ไล่มันกำลังขึ้น
เหลือเชื่อค่ะนะเราว่า
Can do. It's allowed.
Yeah.
ท่านอธิบายกันเป็นนี่
อ่าอ่า เนี่ยค่ะก็ก็จะมีสีขาวสีฟ้าเหมือนที่เรา
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็เลยผู้เดียวในโบราณนะ
นี่แหละคนทอเขาจะอยู่ตามบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะทอบ้านใครบ้านมัน ไม่ใช่ว่าเราตั้งหน้าตั้งตาทอทั้งวันไม่ใช่ก็ทำกิจวัตรประจำวันของบ้านเรา
เอาไปลักขโมย
ไปรักเอา
ขโมยขโมยกินข้าวโพด
ไอ้ร้านที่เนี่ย
ชิมเลยค่ะ
แล้ว
กินเลยกินเลยค่ะ
เนาะ
ค่ะ เอาเลยลูก
เห็นข้าวโพดบ่ได้เลย
Ja, sie richtet, sie richtet jede einzelne
ฝรั่งน้อยกิน ข้าวโพด
อ่าเป็นไล่เลย
ยังว่าน้องคน
Faser neu aus.
แดงว่าเว่าแล้วได้ไหมยัง จัก
Aber es ist wirklich nur ein einziger,
ลามก็ได้
ein einziges Garn.
โอ้เราส่งมาบ้านแล้ว
ส่งให้หมู่เบิ่งเออ เพิ่นว่ามันอัศจรรย์อัศจรรย์นะนะบ่เชื่อ
ต้องพามาดูแบบนี้เลยเนาะ
ค่ะถ้าเห็นของจริง
ต้องให้แบบ จ้ะ
ว่าบ่เชื่อบ่เชื่อมันเป็นลายได้
ง่าย
จริงๆศูนย์เรียนรู้เราก็ควรจะมีแบบนี้แหละ
จังใดว่าเฮา
แต่ด้วยความสะดวกของแต่ละคน
แม่น
ค่ะ
มันมันไม่สะดวก
ไม่บ่มีก็ได้
อืม
จ้ะ
ให้ถ่ายวิดีโอแบบนี้ล่ะไว้ให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้เกิดมีผู้ยากคือเล่าอะนะ
อ๋อจ้ะ เนี่ยนะคะ ไม่ได้แต้มค่ะ
เราเข้าใจว่าเฮาเอาไปแต้มเทื่อละเส้นมันเราไปบ่ได้ก็สีแตกแล้ว
ค่ะ
<laughs> มันสิแล้วได้บ่
เส้นมันนั่นเนาะเส้นขาว
เขาเก็บลายไว้ในหลอดเบิดแล้วคือเก็บมาจากที่เขาเพิ่นเก็บคิดอะนะที่ย่อมเรียบร้อยน่ะ
ใช่ที่เพิ่นมัดนะ ค่ะ
ค่ะ
กว่าจะได้มาเป็นผืนนี่หลายขั้นตอนมาก
อืม
ไม่ใช่ง่าย
มันบ่ได้แล้วง่ายๆ
ยอม
ๆค่ะ
ยอมก็บ่ได้ง่ายไปไหนดิ
ค่ะ
ยอมก็บ่แม่นสิเอาลงเทื่อเดียวแล้วโลด
ตำ
อ่า
หมอข้ามเนาะ
นี่เก็บลายเฮาเก็บลายมาแล้ว
ดังไกลไปทั่วโลกยายขึ้นตำไปเลย
เออตามไปเลยไปเยอรมันเพิ่น
เออเพื่อไปก็ไปคอยก็ไป
ไปเยอรมันพุ่นล่ะนี่
บ่ต้องทอด
โอ้
ไปไกล
ออกหรอก
ยได้ขึ้น
ขนาด
อืม
เอาทางทั้งหน้าแล้วเนี่ย
<laughs>
มวนมวน
วิดีโอ
อุ้ยฝรั่งกินข้าวโพดก็เป็น
โอ้ยกินข้าวโพดมาแท้ ตาดี
ฝรั่งน้อย
เออมันก็เฮ็ดของกินมันก็สิจ้า
Ein und derselbe Faden, immer hin und her.
แต่มันมองไล่มันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยมาค่ะ เฮ็ดหยังก็สร้าง เฮ็ดคักเบิดอันตัวนี้ ระวังในละเกมลูกนะ
เออระวังไว้อันนั้นแม่ลูกเลย
เออก็สวยอ่า
เห็นบ่ได้เส้นเดียวบ่บ่ได้ตัด
ได้ได้เส้นเดียวมันยังขาวขาวน้ำเงินขาวฟ้า
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดไล่ไว้แล้วไงความหมายน่ะไล่มัน
ใช่ไม่ใช่มีลายเดียว
เจ๊ตุ้มอันนี้ระบายจะซื้อมาก
โกมันแล้ว
อ๋อผ้าพื้นนี่
เออ
สวยนะ เนาะ ก็ได้อยู่เออ
ได้เจ้าแล้วนะ
โอเค ส่วนใหญ่ผ้าพื้นก็จะไปตัดเสื้อ
เคยซื้อขายยังน้อง
ผ้าชุดนี่แหละผ้าชุด แล้วก็จะไปให้คุณนายจูตัดให้
นั่น
เพื่อจะกลับวันที่สิบเก้า
เห็นแล้วตัวนั้น ไล่มันอยู่น้ำดอกเบิดแล้ว
เดี๋ยวให้ขึ้นไปวัดตัว ก็คือ
เจอแล้ว
ศูนย์จำหน่าย ศูนย์ผลิตแล้วก็ตัดเย็บให้ครบที่บ้านเราเลย <laughs>
ชอบอะไรก็
เพิ่นมักไล่เนาะไล่ไล่บอบอเยอะ
เพิ่นจะเอาไปตัดเป็นข้อเชิ้ตบ่
ค่ะเป็นโปโลค่ะเชิ้ต
เชิ้ตบ่ ข้อโปโล คือบ่ต้องใส่กระดูกนะความหมาย
อืม
แขนกำบ่เกมมันสิแขนปล่อย
Was denn das?